สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ในช่อง Porsche Roblox Channel นะครับ อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Roblox นั่นเอง นะครับผม ไปเริ่มเล่นเลย นี่อู้ ไววะเป็นแบบ obby นะครับทุกคน ไม่ขาดเลยอะทาง spawn เนี่ยนะ อันนี้ก็ขาด อ๋อจะขาดอยู่ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ตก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 ที่แกล้งเฉยๆอันนั้นอ่ะ โอ้มาถึงนี้ ผมอยากได้เป็นอันเนี้ยสีใสลูกอันเนี้ยไม่ใช่อันม้ายูนิคอร์นนะ น่ะสมน้ำหน้า นี่ครับเราก็ตามเพื่อนไป สมน้ำหน้า โอ้โห โห ตกใจ โชคลาภ ลาบหมู นี่ นี่สไลเดอร์อ๋อทำไมมันต้องมานั่งโอ้ โอ้โอ้โอ้ จะลงสไลเดอร์สีฟ้าแล้วกันนะจะมานั่งทำไม โอ้ เราเดี๋ยวมาให้ save พอดีเลย สมน้ำหน้า นี่เราผ่านแล้วค่ะ ตอนนี้เราผ่านมาแล้วนะจ๊ะ อุ้ย เราจะไปถึงด่านไหนกันแน่เนี่ย ปวดมือแล้ว ขอให้มันไปถึงด่าน50ก่อนนะครับแล้วค่อยไปถึง100เนาะ ถ้าถึงด่าน100แล้ว ค่อยมาถ่ายใหม่ ไม่ใช่ดิถ้าอยากเล่นถึง100แล้วก็ค่อยมาถ่ายใหม่เนาะ ทุกคนนะครับตอนนี้ผมก็กำลังไปเนาะถึงด่านที่23แล้วนะครับ <coughs> ว้า เฮ้ยแต่ก็ดีนะเซฟอยู่อะน่ะเห็นไหมเนี่ยตรงนั้นแหละเห็นไหม เวที4นะ24นะก็คือถึงด่านที่24ปะ อูเลบันไดเลเซอร์ <gasps> ร้อน โหใกล้ถึงแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ๊ย ตกใจ ตะเข็นหมด เมื่อกี้หัวใจจะวาย นะครับ อ่ะไม่ใช่ทางไหนเนี่ยแต่ก่อนผมเคยเล่นอยู่แต่จำไม่ได้ เอ้าไม่ใช่ สีเขียว ได้สีชมพู ลอดอุโมงค์แล้วลอดอุโมงค์โอ้ย มันเดเลย โอ๊ยยุงกัด อันไหนเนี่ย หรือว่าอันนี้ เฮ้ยจริงด้วยเอาเดี๋ยวนะ ใคร อะ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ ตอนนี้ถึงด่านที่47แล้วนะครับผม เราก็จะขึ้นไปต่อ ว้าย กำลังจะไปเนาะโอ้ ทำไมมันเริ่มถึงปกติมันถึงด่าน50นี่ มันไปถึงด่านโอ้เส้นชัยอยู่ตรงนู้น สงสัยมันมีใบมา มันสงสัยมีอันใหม่ แต่ก่อนมันไม่มีนะตอนที่ผมเล่น ลอดอุโมงค์ น่าจะถึง60มั้งทุกคน หรือว่าผิดไม่รู้เหมือนกัน ถึง56ครับถึง56เดี๋ยวด่านต่อไปค่อยไปถ่ายใหม่นะครับ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง นี่ให้มัน อุ้ย หน้าสีน้ำ ตีเย่เรียบร้อย เป็นหน้าสีขาว ตัวสีขาวด้วย น่ารัก นี่เหยียบแค่สีแดงก็พอก็ได้ โอ้ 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 วายว้า ขึ้นไป อือหือ เลย โอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้ขอจบกันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม และก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ